วันนี้ครูอ๊อฟจะมาสอนเทคนิคเลขยกกำลังครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ จงเขียนเลขยกกำลัง2 3ส่วน5ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับคูณ3ยกกำลังลบ3คูณ5กำลัง2ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ3ส่วน5ทั้งหมดกำลัง2ตัวนี้เราจะต้องยกกำลังทั้งเศษและส่วนนะครับ กลายเป็น3กำลัง2ส่วนด้วย5กำลัง2นะครับแล้วก็คูณกับ3กำลังลบ3คูณ5กำลัง2 5กำลัง2กับ5กำลัง2สามารถตัดทอนกันได้นะครับ ตัดทอนกันหายไปนะครับ จะเหลือเป็น3กำลัง2คูณ3กำลังลบ3นะครับ สมบัติเลขยกกำลังถ้าฐานเหมือนกันคูณกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลยนะครับ ก็เลยกลายเป็น 3 ยกกำลัง2บวกด้วยลบ3นะครับ ก็คือ2ลบ3นั่นเอง ซึ่ง2ลบ3มีค่าเท่ากับลบ1นะครับ กลายเป็น 3 ยกกำลังลบ1ซึ่ง 3 ยกกำลังลบ1ต้องการให้เลขชี้กำลังที่ติดลบนะครับ กลายเป็นบวกเราก็จะได้ว่า3กำลังลบ1มีค่าเท่ากับ1ส่วน3ครับ ง่ายไหมล่ะครับ